ว2หน้าเปลี่ยน ครับหน้าศาลฎีกาจะมีทีมใต้สี่จัดรถพยาบาลว25ที่เกิดเหตุ อาสาสมัครครับว10ที่เกิดเหตุให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นว00
วชิระ2926 ว10
2926 ว10ที่เกิดเหตุว10ถึงใกล้เคียงศาลฎีกา ผู้ว่าตำรวจที่นี่ทีมใต้สี่จัดรถพยาบาลว4ประชาสัมพันธ์ผู้บาดเจ็บด้วยว่ามาส่งว25รอตาหรือไม่เกิด
เพิ่มเติมว00ครับ
ครับว8 0 0 0วชิระ19 29
นี่ครับ พี่ตามผมนะหัวกระแทกพื้นไหม
เขามีหมวกกันน็อกอยู่
กระแทกไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่กระแทก ฝั่งไหนลง
ฝั่ง
ฝั่งขวา
ขวาลง
โอเคผม ยืดขาได้ไหม
โทรหาญาตินะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆครับ
พี่รหัสโทรศัพท์อะไรเดี๋ยวจะโทรบอกญาติ รหัส
มือขยับได้ไหมครับ
43587 9
มือขยับได้ไหม
ได้ครับไม่มีอะไร
จำได้ไหมว่าตรงไหนลงกับพื้น
ข้าง
ข้างหัวไม่กระแทกไหล่ไม่ลง
นี่
มีสิทธิ์รักษาที่ไหนไหมครับ
มีวัดจุฬา
วชิระใช่ไหม
43587อะไรนะพี่
โอเค
358 9
วชิระ2926
2926เปลี่ยน
เพิ่มเติม มีอาการปวดที่ ซี่โครงด้านซ้ายซี่โครงด้านซ้ายแล้วก็แผลถลอกตามขาด้านขวา รับแจ้งว่ามีสิทธิ์รพวชิระเปลี่ยน
จำเบอร์ได้ไหม
ภาวะทุกศูนย์ทีมใต้ตีรถพยาบาลอยู่ระหว่าง25ที่เกิดเหตุให้สังเกตสัญญาณไฟได้เปลี่ยน
อยู่ฝั่งตรงข้ามศาลฎีกาเปลี่ยน
สับสนวชิระตอนที่นี้ทีมใต้ตีรับทราบอยู่ระหว่าง25ที่เกิดเหตุว.00เปลี่ยน รับแจ้งเพิ่มเติมจาก 29 26 ว10ที่เกิดเหตุเหตุว40ตรงข้ามศาลฎีกา บาดเจ็บหนึ่งรายเป็นชาย มีอาการปวด บริเวณชายโครง ประสงค์ไว้15รพ ช่วงนี้ทีมใต้สี่ระหว่างว25ที่หมายถึงวชิระ19 31
ครอบครัว รถแกชนท้ายแท็กซี่ครับ อยู่ตรงสนามหลวง แกบาดเจ็บครับบาดเจ็บ แขนขาเป็นอะไรไหม
มีแผลถลอกตรงหัวเข่าตรงมือแล้วก็เจ็บที่โครงขาที่โครงขวา ติดรพวชิระ
แค่ร้อยเขากระดกคอขึ้นมาก่อน
หัวไม่กระแทกอะไรไม่กระแทก ไม่มีอะไรกระแทกเลย
อ่ะนะฟังผมก่อนนะเดี๋ยวไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึง แป๊บ
อ่ะ
เจ็บคอไหมตอนเนี้ย
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บหัวไม่กระแทก
ไม่เจ็บนะโอเค
โอเค
ขาสองข้างเจ็บ รอให้แกเจ็บ
ยืดแล้วไม่เจ็บมีถลอก
รออย่างเดียวนะ
เจ็บที่โครงขวาเพราะลงกระแทก
เจ็บตรงอื่นไหม เจ็บตรงอื่นไหม ฮะเจ็บน่าจะเจ็บ เจ็บตรงไหนถ้ากดเนี่ยต้องรอ
เจ็บ ใช่
ถ้าหักต้องรอ
มีสิทธิ์รักษาที่ไหนไหม
ใช่
วชิระครับ
วชิระใช่ไหม ไม่รักษาที่วชิระได้ใช่ไหม
สิทธิ์อยู่ที่วชิระ
อ๋อ ยืดขา
ยืดขาลงยืดขา
โอเค ทิ้งมาเลยขา เดี๋ยว นี่ลงเองใช่ไหม
เห็นช่วงเห็นเขาบอกช่วงแท็กซี่มั้งพี่
เจ็บตรงไหนอะครับ ทีละ
หนึ่ง สอง สาม
พี่เอามือกดออกกดออก
วชิระ2926
2926เปลี่ยน
ใต้4ว10แล้วเปลี่ยนให้การช่วยเหลือ นำ25รฟวชิระเปลี่ยน
จากกรณีว40ตรงข้ามศาลฎีกาจุดนี้ทีมซอย4พร้อมรถพยาบาลรวม10ที่เกิดเหตุอยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บว25รพวชิระตามความประสงค์ ศูนย์วชิระ1934
แต่เขาบอกเนี่ยชวนกับแท็กซี่อ่ะ
ครับ ญาติจะไม่ให้ไปโรงพยาบาลให้คุยกับร้อยเวรเลย ญาติจะไม่ให้ไปโรงพยาบาล
อ้าว
เขาบอกชื่ออะไรนะเมื่อกี้
อามาเอาบัตรคนเจ็บให้หน่อยนะ อาเอาบัตรคนเจ็บให้หน่อย
เจอกันอีกแล้วนะพี่
เห็นหน้าลงเหมือนมีอะไรซึ่งก็ไม่ให้ไปโรงพยาบาล
ประชาชนอยู่ใต้เบาะ
ญาติครับญาติ
บัตรประชาชนอยู่ใต้เบาะนะ เอาเลยชื่อคนเจ็บไหม
เอามาเนี่ยนะแท็กซี่นะ มาเนี่ยนะ
เปิดไม่ติดพี่
พอดีญาติเขาจะไปโรงพยาบาล ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันแล้วทางก็ถามจะไปไหม
เปิดไม่ติด เปิดไม่ได้
เขาก็อยากไปเหมือนกัน ฟังญาติ
ไม่
ตอนเนี้ย ผมถามญาติอาการซี่โครงเป็นไงเขาบอกว่า ซี่โครงเนี่ยของเขาเจ็บอยู่แล้ว มีอาการเจ็บอยู่แล้ว
ไปโรงพยาบาลก่อนครับว่ากัน
โอเคครับ
ตามที่เรา
ฟังนะร้อยเวรให้ไปโรงพยาบาลนะญาตินะ
ไปโรงพยาบาลครับ
ครับ
ไปโรงพยาบาลนะครับ
เขาบอกว่าถ้าไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลดีกว่า ร้อยเวรสั่งนะครับ เดี๋ยวไปโรงพยาบาลนะ
วชิระนะพี่
ให้ญาติมารถด้วยครับ
พี่ ร้อยเวรบอกว่าให้ญาติมารับรถด้วย
โอเคได้
บอกแล้วครับเดี๋ยวให้ญาติมารับรถ
ได้ครับ
วชิระ2926
2926เปลี่ยน
เลขว10เหตุว40แจ้งว4ว35ตามปกติเปลี่ยน